ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่โตโต้อาบน้ำแล้วเนาะเราก็ ทำการหาเห็บนะคะ เป่าด้วยวันนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวนี่ต้องเป็นไดนะคะ โตโต้ก็อายุมากแล้ว โตโต้ โตโต้แก่แล้ว โตโต้เป็นโรคตับนะคะ ไปหาคุณหมอ คุณหมอว่าเป็นโรคตับแล้วได้ยามาแล้ว ถ้าเป็นคนก็ร้อยกว่าปีแล้ว สิบสี่ปีเนาะ โตโต้ก็มีแผลนะคะ ก็ทำการล้างฆ่าเชื้อ ก็จะเป็นแผลแดงๆ จากที่ จากที่ เป็น เป็นเหมือนว่าเป็นฝี เป็นหนองเนาะ เราล้างออกก็จะเป็นสีแดง โตโต้ท้องโตเลย โตโต้เป็นตับ อึ๊บ เจ็บไหม <laughs> อืม อาบน้ำแล้วสบายแล้วนะคะ นี่วันนี้เราจะทำแผลให้โตโต้เนาะ โตโต้ก็มีแผลเนาะ โตโต้แก่แล้ว โตโต้มีแผล นี่แผลตรงไหนเนาะ ดูสิ นี่โตโต้มีแผลตรงเท้า นี่เท้าเป็นรูสงสัยว่าเปื่อยนะคะ เนื่องจากความเค็ม อืม ไกลไปไหม <laughs> เนี่ย เป็นเปื่อย เป็นเท้า เป็นรูนิดนึง วันนี้เราก็มี อุปกรณ์เนาะในการทำแผล หลัง หลังก็เป็นแดงนะคะ โตโต้นี่หลังเป็นแดง เดี๋ยวทำหลังก่อนดีกว่าเนาะ เนี่ยแดงเลยค่ะ แดงเลย อืม เราล้างแล้วเราก็ ใช้อะไรดีที่สุดเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นผงวิเศษนะคะ ผงวิเศษแตะๆเลย บางๆลงไป อันนี้จะเป็นการทำให้ แผลติดเชื้อนะคะ แผลเรื้อรังเนาะ คนก็ใช้ได้นะคะ แผลติดเชื้อแผลเรื้อรัง อันนี้ก็จะเป็นการกันแมงวันแมงหวี่ด้วยเนาะ อืม อืม กันแมงวันแมงหวี่ เนี่ยค่ะแผลก็แห้ง แล้วก็เปิดแผลไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องปิดอะไรค่ะ ถ้าแผลมันแดงเฉยๆเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นแผลมีรูเราก็จะเป่าให้แห้งก่อน ไม่งั้นมันจะเน่านะคะ โตโต้เนาะ เย็นไหม เย็นไหมคะ อืม เนี่ย แผลเป็นรูแบบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อไป โอเค